หอยหอมนะคะ ปกติเพิ่นสิเป็นหอยภูเขาเนาะค่ะหอยทางอื่นนะคะ เห็นแต่เขาว่ามันโลละแพงๆนะคะก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่ง
มันแพงนี่จักบาทครับโลนึง
280ขั้นต่ำหอยแนวอื่นแห่งเฮาต้องมานั่งเปลี่ยนน้ำแม่นบ่ถ้ามาเลี้ยงจังซี่มันก็ต้องเปลี่ยนน้ำออกแทบทุกมื้อเพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็เน่าก็เหม็นแม่นบ่ค่ะอันนี้สบายคือลงแบบนี้สบายเลยค่ะ
เป็นหอยที่บ่มักน้ำ
บ่มักน้ำ
คันหอยบ่มักน้ำต้องหอยหอมเนาะเอ้ยเนาะ
หอยหอม หอยหอมหอยแห้ง หอยหมีก็บ่มักน้ำ
หอยอันหอยของพี่หมีพี่หมีเป็นคนเลี้ยงหอย
ค่ะนี่แหละหอยหมีนะนี่
เจ้า
พี่ซื้อหมี
ของผู้เลี้ยงหอยนี่ซื้อหมีเอา
ค่ะ อันดับแรกก็เตรียมบ่อนะคะพอถ้าเราเอาบ่อมาลงแล้วนะคะก็เอาดินล้วนมาใส่ดินล้วนมาใส่ประมาณ20เซนหลังจากนั้นก็เป็นเศษฟางเศษไม้ผุต่างๆค่ะเอามาลงนะคะแล้วค่อยเอาหอยมาลงหลักๆก็คือต้องมีไม้แห้งไม้ผุเศษฟางเก่านี่เริ่มสิกินเบิดแล้วค่ะพอใส่ได้แล้วนะคะต้นชะยาผักตำลึงนะคะ
อลังการงานหอยหอม คลิปนี้พี่ดีขออนุญาตเช็คอินบ้านท่าลาดตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพาพี่น้องมาเบิงหอยหอมครับมันเป็นจังไดหอยหอมบ่าวต้นกับไม่เคยเห็นคือกันครับเฮาสิมาเบิงวิธีการเลี้ยงว่าผลเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายปานใดแต่ว่าก่อนที่พี่น้องสิไปเบิงรายละเอียดนำกันคันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปละครับไปเบิงรายละเอียดนำกันเลยครับนี่นะครับเจ้าของฟาร์มครับพี่หมีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ห้วยพี่หมีเลี้ยงหอยซื่อๆก็ได้ขังปานนี้บ่ครับ
หอยแบบนี้มันต้องขังค่ะบ่ขังบ่ได้นะคะขันบ่ขังนี่คือหนีเลยค่ะ
หอยมันจะไปทั่วทีบ
แม่นค่ะไปทั่วทีบออกหนีเที่ยวไปเลยค่ะหอยม้วนนี่ค่ะ
โอ้
บ่อยู่ค่ะ
ย ก็เลยต้องขังไว้ยังดีตัวนี้
ค่ะขังไว้ปิดไว้อย่างดีนะคะ
พี่หมีครับไปยังไดมายังไดจังไดมาเลี้ยงหอยหอมครับ
หอยหอมนะคะปกติเพิ่นสิเป็นหอยภูเขาเนาะค่ะหอยทางอื่นนะคะเห็นแต่เขาว่ามันโลละแพงๆนะคะก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่งเพราะว่าทั้งมันลูกค้าร้านอาหารมันหลาย
เดี๋ยวพี่หมีมันแพงนี่จักบาทครับโลนึง
280ขั้นต่ำ
บัดนี้เปิดให้พี่น้องเมืองครับหอยหอมมันเป็นจังไดพี่หมีลุยเลยครับ
จ้ะ ค่ะอันนี้กำลังอยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ
ศึกษาดูใจ
ค่ะก็คือเฮาเลี้ยงยังบ่ทันโดยโดน
อันศึกษาดูใจเนี่ยดูใจมาดนปานใดครับเอ้ย
<laughs> ดูใจวังหนาววังหันเนาะวังหน้าหนาวก่อนปีใหม่ไหมค่ะ
กาที่อยู่ประมาณ5 เดือน
ค่ะ5-6 เดือนนี่แหละที่เอาเพิ่นมาค่ะ
5-6 เดือน เอาบัดนี้ดูใจเรามันไปกันได้บ่เอ้ยลองว่าให้ฟังมันก่อนนะ
ก็ ไปกันได้อยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นแบบว่าง่ายๆคือบ่ต้องมาเปลี่ยนน้ำบ่ต้องมาเปลี่ยนน้ำบ่ต้องย่านน้ำเน่าน้ำเสียบ่ต้องว่าให้อาหารแบบแนวอื่นแหมอันเป็นไม้ผุไม้พังจังซี่เพิ่นก็กินได้นี่เพิ่นกินได้นะคะต้นชะยาเฮาเอามาใส่ใบบักฮุ่งก้านบักฮุ่งนะคะหรือเป็นหน่วยบักฮุ่งนะคะสามารถเอาลงให้กินได้
ว่าวอยู่นี่บ่ต้องมีน้ำในมารบกวน
บ่ต้องค่ะมีสปริงเกอร์จากผักกูดนี่มาแน่เล็กน้อยแค่นั้นพอ
พ้นเป็นหอยโคก
แม่นค่ะหอย
เป็นหอยบ่มักน้ำตัวเอ้ย
แม่นค่ะ <laughs> หอยแห้ง
หอยแห้งนะโอ้
หอยหอม
หอยหอมเป็นหอยแห้งพร้อม
ค่ะแม่นหอยแห้ง <laughs> คือเพิ่นห้องกามาขึ้นมากินอาหารช่วงสิเข้าหน้าฝนเนาะค่ะแต่กี้เพิ่นก็บ่ขึ้นเลยเพิ่นก็อยู่ฝังโตอยู่ข้างล่างเลยเพิ่นบ่ยอมขึ้นมาเลยนะคะอันเพิ่นจำศีลก็ว่าได้เนาะช่วงหน้าแล้งแหมบัดนี้พอถึงฤดูฝนเพิ่นก็เริ่มขึ้นมากินอาหารช่วงนึงวังนึงหันว่าแม่นเพิ่นตายเบิดแล้วโอ้ยตายเบิดแล้วล่ะว่าซั่นดอกบัดนี้พอตาฝนตกใส่อ้าวขึ้นมาเลยบัดนี้กลางเว้นนี่สินอน
กลางเว้นนอน
กลางเว้นนอนคือตกลงไปถือแสงนี่คือตกลงไปเลยนอนเลยอยู่หม่องใดก็อยู่หม่องหัน
กลางคืนจะออกมาหากิน
ค่ะพอตกค่ำมาเนี่ยเริ่มขึ้นมาหากิน
บัดนี้อาหารการกินของมันนี่กินยังไงครับเอ้ย
ถ้ามีข้าวสุกที่เฮาเหลือกินแล้วเนาะค่ะเฮาก็แช่น้ำให้มันเปื่อยๆจังหน่อยแล้วค่อยมาใส่ให้ยามแลงใส่ก็บ่ใส่หลายคือให้ใส่ให้กินแค่มื้อเดียวกำน้อยๆค่ะหว่านลงนะคะเพื่อสิกินมื้อนั้น
ข้าวสูงนี่จำเป็นต้องใส่ซุมื้อบ่
บ่ทุกมื้อก็ได้ค่ะ
มือลืมก็มีมือบ่ก็มี
ค่ะ ก็ หลักๆก็คือต้องมีไม้แห้งไม้ผุเศษฟางเก่านี่เริ่มสิกินเบิดแล้วค่ะพอใส่ได้แล้วนะคะต้นชะยาผักกำลึงนะคะที่มีก็เอามาลงเลยนะคะเพื่อก็สิกินมื้อนั้นง่ายๆค่ะ
บัดนี้เอื้อยไปได้พันธุ์มาจากทางไหนครับนี่
พันธุ์นี่สั่งมาจากอุบลค่ะ
บ่อนึงนี่ใส่หลายบ่ครับ
ลองทดสอบบ่อละกิโลค่ะ
อันโลนึงนี่มันมีจักโตครับเอื้อยได้นับบ่
โลนึงประมาณ100กว่าโตค่ะเพราะว่าเอามาตัวบ่ใหญ่อันนี้ยังบ่ทันได้ถึงใส่ว่ากินเนาะใส่กินสิอยู่วังเหรียญ10
อันนี้เป็นใส่ลูกมัน
ค่ะแม่นค่ะยังเป็นใส่ลูกอยู่ใส่กลางๆไหมคะ
บัดนี้เอื้อยเลี้ยงตอนนี้ดิถามเอื้อยตรงๆเอื้อยได้กินแล้วเนี่ยไป
ก็บ่ทันเคยซิมหูยินแต่เขาว่ามันสิได้กินคือกินธรรมชาติกินออกใหม่ๆดินๆแหน่จักหน่อยกินธรรมชาติ
มามื้อนี้มันต้องได้ซิมแล้วได้เอื้อยไปต้มหม้อเฮา <laughs> เพิ่นแนะนำว่าอาหารนี่ไปเฮ็ดจังไดกินเอื้อย
จ้ะ เพิ่นสิลวกจิ้มค่ะ
นั่นแหละไปเอื้อยต้มน้ำได้ลวกเลย
ที่สำคัญก็ที่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดกันเนาะจังตามช่องต่างๆเพิ่นสิลวกจิ้มหลักๆค่ะคือเมนูตามร้านอาหาร
เฮ็ดคือซีฟู้ดเฮานี่ล่ะวะแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
อันเอื้อยเลี้ยงอยู่นี่3บ่อแม่นบ่
ค่ะ
บอกพี่น้องในราคาพี่น้องอยากไปเฮ็ดนำอันดับแรกคือเตรียมบ่อจังไดก่อนครับ
อันดับแรกก็เตรียมบ่อนะคะพอตะเฮาเอาบ่อมาลงแล้วนะคะก็เอาดินล้วนมาใส่ดินล้วนมาใส่ประมาณ20เซนหลังจากนั้นก็เป็นเศษฟางเศษไม้ผุต่างๆค่ะเอามาลงนะคะแล้วค่อยเอาหอยมาลงหดน้ำให้เพิ่นหดน้ำอันต่างๆนี่ให้มันเปียกมันซุ่มก่อนนะคะแล้วค่อยเอาหอยมาลงจะทำนั้นนึง
อากาศมีผลบ่ว่าร้อนว่าหนาวมีผลกับเขาบ่ครับ
จะมีผลแต่แดดนะคะแล้วเฮาเลยได้เฮ็ดสแลนบังไว้
บ่มักแดดปานใด
บ่มักแดดแล้วก็เป็นหอยที่มักในแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติแหน่หน่อยถ้าพ้อแสงจังซี่คือตกลงไปแล้วนอนเลยบ่ขึ้นมา
พี่หมีครับมันมีอายุไขบ่
อายุไขนี่น่าสิอยู่ประมาณ2 ปีค่ะหอยแนวอื่นแห่งเฮาต้องมานั่งเปลี่ยนน้ำแม่นบ่ถ้ามาเลี้ยงจังซี่มันก็ต้องเปลี่ยนน้ำออกแทบทุกมื้อเพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็เน่าก็เหม็นแม่นบ่ค่ะอันนี้สบายคือลงแบบนี้สบายเลยค่ะ
เป็นหอยที่บ่มักน้ำ
บ่มักน้ำ
คันหอยบ่มักน้ำต้องหอยหอมเนาะเอ้ยเนาะ
หอยหอม หอยหอมหอยแห้ง หอยหมีก็บ่มักน้ำ
หอยของพี่หมีพี่หมีเป็นคนเลี้ยงหอย
ค่ะนี่แหละหอยหมีนะนี่
เจ้า
พี่ซื้อหมี
ของผู้เลี้ยงหอยนี่ซื้อหมีเอา
ค่ะ
โอ้ยที่ตัดต่อยากบ่เนาะมานะนี่
เนี่ย
เอาพี่หมีครับลังหาพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้เราว่าบ่ท่านคักใจรายละเอียดบ่ท่านครบ
ค่ะ จ้ะ
อยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำพี่หมียินดีบ่
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เอาขันยินดีก็สิขอเบอร์โทรหาโลกิ่งกลางเพราะได้ถามทางตัว
ค่ะ เบอร์โทรก็ 0959437010 ค่ะ
เอาช่องทางต่อไปบอกไม่บดเอ้ย
ช่องทางไลน์นะคะไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี่แหละเดี๋ยวก็ขึ้นมาเองเป็นสวนเกษตรชุมชนนะคะ Facebook ก็จะค้นหาเป็นในชื่อของสิริไส้เดือนฟาร์มหรือว่าผักกูดอินทรีย์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้คือกันค่ะเพราะว่าเป็นชื่อเดียวกัน
อยากมาศึกษาผักกูดก็ได้
จ้ะ
อยากมาศึกษาหอยของพี่หมี
<laughs> ได้คือกันค่ะ
เอาคลิปนี้EP ดีผมและพี่หมีขออนุญาตลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ